เอาล่ะครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนี่เอาละครับวันนี้ เราก็มาเล่นเกม Free Fire อีกแล้ว ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่กันเลยนะครับผมนี่เป็นไงบ้าง
กำลังไปที่จุดเสบียง
ไปเที่ยวไสกันเนาะมีอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อไปเที่ยวไสกันนะเออส่วนผมอยู่บ้านเล่นเกมห้าขวบเฮ้ยเหมือนจะมีตัวเว้ยเอ้ยวันนี้มาในโหมดสี่สี่แล้วหมอนี่มึงอยากข่าวบอกอู้ยังไงสายสายสายมาไปก่อนจ้ายังไงจังหวะนี้เฮ้ยไอไอหนุ่มเสื้อแดงหมวกแดงไอสาวเสื้อแดงไอ้ไอ้ยังไงปากไปปากไปโอ้โหดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ทำคิวก่อนมันจะมาเพื่อนมันจะมาโอ้โหซ้ำประท่านห้าขวบมันมาก่อนเอออย่างน้อยก็ได้หนึ่งคิวครับผม
พบศัตรูแล้ว
บอกเลยว่ายับครับผมวันนี้สุ่มมานะอืมเป็นโหมดธรรมดานะผมนี่เพราะว่า ไม่ได้เล่นนานก็เลยต้องมาซ้อมๆก่อนนี่ คนบ่ได้เล่นโดนนะ มันต้องวอร์มสะก่อนนะนะเออเอาละมา หนึ่งศูนย์ไม่ใช่เรานะมันมันได้หนึ่ง <laughs> ห้าขวบ มาไปลุยกันต่อในเกมที่สองนะจ๊ะนี่เอาละเราก็วอร์มกันไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาเล่น แรงใหญ่นะครับนี่มาไปลุยไปลุยจังหวะนี้เออไปเฮาเออแล่นไป มากระโดดขึ้นไปเอ็นขี่เจตสกีขึ้นไปเอ็นยังไงโอ้โหตำแหน่งของทุนเปิดเปิดเผยเฮ้ยมีตัวโอ้ ห้าหลังมันขึ้นยิงเฮ้ยใครอยู่ข้างล่างเอายังไงจังหวะนี้เฮ้ยเอาดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้มันอยู่ข้างล่างโอ้หนึ่งเอ้ยยังไงจังหวะนี้ มึงเหตุอย่างไรอุ้ยเรียบร้อยซ้ายยิงโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหบนาออกมาเลยฮะ ตายจ้อย ยังไงโอ้โหมันอยู่หลังคาอ้าวยังไงเพื่อนจังหวะนี้เหลือสองสองหนึ่งแล้ว แล้วมันอย่างไรอุ้ยยังไงตัวบน
พบศัตรูแล้ว
อ้าวนั่งวะนี่เออเพื่อนมาชุบแล้ววะยังไงเอายืนแบบนี้ยังไงเพื่อนเอ้ยเต็มหัวหัวหลุดกระบาลโยกจังหวะนี้เอายังไงเหลือตัวสุดท้ายมึงจะบอกได้ถึงมันขาตายเบิดอ่ะเออเงืดไหลเอายังไงครับอ้าวมาชุบเพื่อนแปลงร่างชุบเพื่อนจังหวะนี้อ้าวยืนเลงอ้าวฮะ
พบศัตรูแล้ว
มันยิงทะลุได้ยังไงครับผมเม็ดเดียวโอ้โหสงสัยยิงหัวยอดยาวเอออุตส่าห์แปลงร่างเป็นลิงโดนยิงยอดหญ้าตายจ้อยหาหัว เอาละ สองศูนย์พูนสวัสดิ์ <laughs> มันได้สองเขาได้ศูนย์ไม่เป็นไรครับผมไปลุยกันในเกมที่สองสนอกว่าเออมาเกมนี้เราก็เล่น sniper นี่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับผมนะ ไปลุยกันไปลุยกันนะเราจะกู้ได้หรือไม่ครับผมจังหวะนี้เฮ้ยไปจ้ะเฮ้ยอยากวิ่งมาโอ้โหร้อยห้าสิบเนาะเนาะจังหวะนี้เอายังไงเอาอีกบ่ละหือเอายังไงเออบักนั้นยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเล่นมาโอ้มันเล่นมุมบักว่ะอือยิงไม่ได้ครับผมตัวมันไม่โผล่เลยว่ะโอ้ยโผล่มานิดเดียวยิงบ่ได้นั่นน่ะเราก็พันยากันก่อนครับผมเสียยาไปสองกองหาขวบ่ได้ยิงเลยอย่างนั้นก็ได้อยู่ตัวหนึ่งไงเออยิงถึงนัดหนึ่งอยู่เออมาจังหวะนี้ยังไงเพื่อนเข้าไปนัววงไฟแล้วจังหวะนี้ยังไงอยู่ตรงไหนเฮ้ยหลังเขาหลังเขาอ้อหมอนี่เอายังไงยืนทำอะไรเราโดนไปเม็ดหนึ่งมึงที่ไปใส่เรียบร้อยถือสองเม็ดครับผมมองเท่งนอนลงไป เอาไปอีกเม็ดนึงเอาหูทำไม่ตายอือสวยงามครับผมจังหวะนี้อ่าฮะ มันอยู่ไหนอีกตัวน้อยเอ้ยมันมาชาร์จเพื่อนเอาไอ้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 หมวกแดงหมวกแดงอ้าวแม่สาวน้อยหมวกแดงมึงตายจังหวะนี้ยังไงอยู่หลังเสาไฟโดนแม่หนึ่ง
Double kill. Double kill.
แตกครับผม ไม่ได้คิวครับแต่ชนะเออเอาละเริ่มกูมาได้แล้ววะ เริ่มกูขึ้นได้แล้ววะหนึ่งสองครับผมอ่าตีตื้นมาแล้วจังหวะนี้มาเกมนี้เราก็ซื้อทำสันมากับเกาะนะครับผม มาไปลุยกันตัวในเกมที่สี่นี่มาไปสิมือสิจ้า มาโหลดบาที่นี่เออ มาสี่ของครบบอกเลยจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยมีตัวขึ้นมาเอายังไงมันจังไหนเราถือเม็ดหนึ่งเอาเอาเอาอีกบ่ล่ะหืมโอ้ ถึงกับต้องหยุดสงักกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่ามันต้องพันยาถ้ามันโดนอีกเม็ดหนึ่งมันก็ม่องเท่งนะครับผมยังไงเอา จังหวะนี้เฮ้ยมึงนั่งที่หนังหูยโดนไปอีกหนึ่งเมล็ดอื เจ็บอุ้ยเหมือนเพื่อนเราจะดาวมึงออกมามึงโดนแน่จังหวะนี้หู เรียบร้อยมองเทง บอกเลยว่าแตกสองตรงนี้เพื่อนซ้ำเออสวยงามครับผมจังหวะนี้ยังไงสองสามไว้ข้างบนโอ้มันออกมา ซาโพดยิ่งก้อนหาขวดยังไงจังหวะเอ้าโอ้ยเสาบังหาขวดดัก แล้วมันยิงยังไงจังหวะเอามึงยังโอ้ยติดขอบไอวอยิงไม่โดนหาขวดดัก ปวดหัวเลยกูจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ไปโอ้ยเอามันคือบ่ขึ้นวะโอ้ยยังไงจังหวะนี้ปาดไปโอ้ยอะไรเนี่ยกูจะขึ้นก็ไม่ให้ขึ้นเพราะว่าเวลาบ่อยากขึ้นมึงก็ขึ้นเองเนาะยังไงจังหวะนี้เอามึงยังแล้วเว้ยยิงบ่ได้เลยหาหัวเกือบตายกูถึงลูกซองเม็ดเดียวอืมยังไงจังหวะนี้โอ้ยไปพูดแล้วเอายังไงเพื่อนเอาเพื่อนเข้าไปแล้วโอ้ยโดนยิงจังหวะนี้
Double kill.
เรียบร้อย โรงเรียนเก๊กกันเลยทีเดียวเฮียนะครับผมนี่ แตกไปครับผม สวยงามครับผมสองเท่าสันดอกว่า นานเป็นจังไดละนอนนอนวัด มาไปลุยกันต่อนะครับผมนี่เอา
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เสมอแล้วเว้ยนี่ บอกเลยว่าใครจะหมู่จะจ่าใครจะอยู่ใครจะไป มาไปลุยไปลุยนี่ออกมาเอ๋ ผมมากับใครก็ไม่รู้เลยนี่เออ เฮ้ยโอ้ เราก็รับบทเป็นมือ sniper นะผมโอ้โดนเปิด map แล้วว่ะจังหวะนี้มันรู้ตัวแล้วว่าเราเร่งอ้อมออกมาครับผมจังหวะนี้ยังไง มันอยู่ไหนโอ้เน่เน่มันแลนมันแล้วอืม ยังไงอยู่หลังคอนเทนเนอร์ครับผมเราจะเอายังไงกับมัน อ้อมไปเลยดีกว่าแดดไปจังหวะนี้จ้าเอ๊ะหูย บักนี่มันเลียมดีว่ะมันหูดีว่ะเดี๋ยวมึงเจอระเบิดกูเอาระเบิดไปรับประทานจังหวะนี้ยังไงกิ้งไปเออแตกหนึ่งสวยพี่สวยกันเลยทีเดียวเชียวมึง ยิงมูกูบอเอาไปกินครับผมลูกปืนเป็นไงแสบบอเอ้ยยังไงตัวข้างบนเอามึงเย็นยังโดนแม่หนึ่งยังไงอุ้ยถือว่าโบเรียบร้อยแตกสองจังหวะนี้ยังไงอยู่ตรงไหนโอ้โห มันอยู่ตรงไหนล่ะจ้าละมูเฮ้ยยังไงอุ้ยเพื่อนเราดาวแล้วจังหวะนี้อุ้ยมันตั้งไอวอลป่ะเฮ้ยยังไงฮะเฮ้ยยังไงออกมาหรือเปล่าอุ้ยมันออกมาแล้วมึงจังไหนละปากเลยโอ้ยจังหวะนี้ปากเข้าไปว่าโอ้ย
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งมา
บ่ตายวะสงสัยมันคนละตัวนึกว่าตัวที่ชุบมา ชุบเพื่อนก่อนนะผมจังหวะนี้เออไปเฮ้ามาโอ้ยมันอยู่ตรงไหนล่ะจ้าละมูเฮ้ยอยู่ไหนอู้ยังไงมึงเข้ามายังล่ะหูเจ็บอยู่เว้ยตัวนี้ไม่มีเกาะบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณนะ
เกาะไม่มีเกาะแบนๆแห้งๆแบบนี้ตัวป้อๆแบบนี้บอกเลยของมักของชอบกันเลยที่เดียวเชียวยังไงครับตัวนี้มันจะหนีไปไหนรอดจังหวะนี้อยู่ไหนออกมาทำไมโอ้ยไอ้สาวน้อยหมวกแดงเรียบร้อยหัวหลุดกระบาลโยกจังหวะนี้ปาดหัวเข้าไปไม่เจออ๋อหาหัวเอาบังคันมึงเล่นซะได้บ่อุ้ยยังไงจังหวะนี้จับขาลอกเป็นสเต็ปเรียบร้อย เบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้าเป็นไหน เก็บสีเลยบอ
ขอบคุณนะ
เอา มาไปเลือนต่อครับผมนี่ นั่นละสวยพี่สวยนี
ของอยู่นี่
่ สามสองแล้วว่ะเฮ้ยอ่า
ไปตรงนั้น ขอบคุณนะ
มันจะเป็นเกมของใครล่ะเกมนี้เออ มา บอกเลยว่าเราต้องชนะให้ได้นะครับผมนี่ พวกไก่กาปลากระป๋องมาม่าโลซา อย่างว่าเฮ้ยจะมามีไหมไม่มีครับผม เฮ้ย ออกมาซะแม่ ลูกปืนนี่นี่ ยังไงฮะแล้วก็อ้อมมาทางซ้ายนิดนึงครับผมแล้วยังไงมีตัวหรือเปล่าไอ้นี่เงียบว่ะ เงียบว่ะท่านผู้ชมแล้วมันจะไปไหนเสียโอ้ยขวาขวาขวาเอ๊ะยังไง อยู่ตรงนั้นสบายดีไหมเฮ้ยเว้ยตำแหน่งของคุณถูกเปิดเผยว่าท่านเฮ้ย เดี๋ยวเจอ sniper ครับผมจังหวะนี้ ออกมาบอเฮ้ยหลังปั๊มบ่มีดีวะ มันออกมาหรือเปล่านะครับเราก็ดูเชิงไปหุ้ยเพื่อนโดนระเบิดว่ะเฮ้ย โอ้ มันปาระเบิดว่ะเฮ้ยอ่ามีตัวหลงมีตัวหลงจังหวะนี้โอ้โหโดนไปเม็ดหนึ่งโอ้โหร้อยสิบสองครับผม เดี๋ยวพันยาด้วยนั่นอ่ายังไงมีตัวมีตัวเว้ยสาวน้อยหมวกแดงเอาระเบิดเป็นรับประทานจังหวะนี้ปาทำไมโอ้โหยิงไม่โดนตะโกนแตกหนึ่งเออหาขัว ยังไงยังไงโอ้ยไอ้สาวน้อยหมวกแดงมึงจะไปไหนโอ้ยโดนเม็ดหนึ่งมึงจะไปโอ้ยยิงมาถึกโอ้ยหมอบหมอบบักฆ่านั่นหมอบแล้วจังหวะนี้ยังไงเอาซ้ำทิ้งก่อนเลยแล้วยังไงฮะไอตัวนั้นเอาระเบิดไปรับประทานเอาระเบิดไปรับประทานจังหวะนี้ยังไงมึงจะไปไหนโอ้โหโดนดาก โดนดากร้อยห้าสิบจังหวะนี้ยังไงโอ้หมูมันกับมีตาในคือกันเอ้ยปักไอวอไปก่อนจังหวะนี้โอ้โห ใจเย็นครับผมไฟก่อนกูไอวอแม่งกับยุใกล้พวกปากเบิดเลยเบิดแล้วไอวอกูบ่ยั่งจักอันห้าหัว ใจเย็นครับผม พันยาก่อนนะผมเกือบตายผมเมื่อกี้โดน sniper ไปเม็ดหนึ่ง ยังไงฮะตอนนี้สองสามแล้วเพื่อนอย่าบอกนะวิ่งออกไปแจกคิวจังหวะนี้เอ้ยบังฮานมึงจังไหนล่ะเต็มหัว หัวหลุดกระบาลโยกยังไงจังหวะนี้เพื่อนโดนยิงสองตัวมันก็ชัวร์พดยังไงโอ้โหตอนนี้ไอวอลไม่มีครับผมพันจ้าเอ้ยมันมาแล้วเออจังหวะนี้เอ้ยจับล็อกหลบซ้ายขวาล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวายังไงจังหวะนี้ล็อกขวาล็อกซ้ายเอามาแม่เอามึงโดดนี่ยังละเรียบร้อยเต็มหัวหัวหลุดกระบาลโยก เบิร์ดเกมเลยทีเดียวจ้าเป็นยังไงล่ะมึง triple kill บุเด้อ อ๋อลุ้นขี้แตกอะไรทีเดียวเชียวนะแบบ เอาละสำหรับเกมนี้ฆ่าไปสิบสองโตช่วยเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ พอได้นัวอยู่นะอืมนัวบ่นัวก็จนเจ็บคอแล้วผมโอ้ damage ที่ทำไป ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ว่ะเอ้ยสี่สิบเก้าว่าผิด เอาละสำหรับคลิปนี้ไม่มีละมากก็คงต้องบอกว่าขอบคุณที่รับชมจนจบและ คิดฮอด ท่านผู้ชมสุผู้ทุกคนนี่ทุกท่านทุกคนนะจ๊ะเอาละสำหรับปีใหม่นี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะอืม อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บเด้อการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐว่าซานเอาละครับสำหรับคลิปนี้ต้องคงลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย